สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการเมืองกันสักหน่อยนะครับคำแถลงการนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับคำแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับมีสาระสำคัญนะครับระบุถึงเจตนารมณ์ยุทธศาสตร์และนโยบายของรัฐบาลนะครับมุ่งมั่นจะสร้างความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของประเทศให้ก้าวหน้านะครับเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะครับสิบนโยบายเร่งด่วนนะครับหนึ่งในนั้นมีนโยบายเรือธงของรัฐบาลอีกด้วยนะครับก็คือเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่จะดำเนินการทันทีมีดังนี้นะครับนโยบายที่หนึ่งปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบนโยบายที่สองส่งเสริม เอส เอ็ม อี นโยบายที่สามลดราคาค่าพลังงานและสาธารณูปโภค นโยบายที่สี่สร้างรายได้ใหม่นำเศรษฐกิจนอกระบบภาษีและเศรษฐกิจใต้ดินเข้าสู่ระบบภาษี นโยบายที่ห้ากระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ต นโยบายที่หกยกระดับการทำเกษตรเป็นเกษตรทันสมัย นโยบายที่เจ็ดส่งเสริมการท่องเที่ยว นโยบายที่แปดแก้ไขปัญหายาเสพติด นโยบายที่เก้าเร่งแก้ปัญหาอาชญากรรม นโยบายที่สิบส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพและจัดสวัสดิการสังคม ซึ่งสิบนโยบายนี้นะครับรัฐบาลจะทำเร่งด่วนเลยนะครับโดยเฉพาะนโยบายเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับนี่คือพระเอกของพวกเราเลยนะครับสวัสดีครับ